สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม OPM One Hit One Kill กับ ThipZester นั่นเองนะ ก็ ไอ ดี ของ ThipZester นั่นเองเนาะ ไอ ดี ของพี่นั่นเองนะ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวละครหรือตัวฮีโร่ที่น่าปั้นน่าเล่นในตู้สุ่มกันนั่นเองนะ ต้องบอกว่าเป็นตู้สุ่มข้างล่างนะทุกคน ตู้สุ่มข้างล่างย้ำนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเป็นตู้สุ่มข้างบน ตู้สุ่มข้างบนเนี่ยเราไม่พูดถึงนะ เพราะว่ามันอยู่ที่ระบบว่าในแต่ละช่วงเวลากิจกรรมที่มันจะมีเข้ามาให้เนาะสำหรับตู้สุ่มข้างบนนะ ตู้สุ่มข้างบนเนี่ยเป็นตู้แบบประมูลเหมือนประมูลแข่งขันในการแบบใช้เพชรในการสุ่มนะฮะแล้วก็ต้องแข่งขันด้วยนะ ถ้าแบบอันดับได้แต่แต้มไม่พอที่จะได้ของเนี่ยเราก็ไม่ได้ของเองสำหรับตู้สุ่มข้างบนเนาะเรามาพูดถึงที่ตู้สุ่มข้างล่างตรงนี้นะคะกดมาที่ตู้สุ่มนะคะตรงคำว่าจั่วตรงนี้เลยนะคะกดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดมาที่คำว่า preview ตรงกล่องขวัญตรงนี้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวละครหรือตัวฮีโร่นะคะระดับ เอส เอส อาร์ Plus แล้วก็ เอส เอส อาร์ นั่นเองนะคะในตู้สุ่มนี้ว่าตัวไหนน่าเล่นบ้างน่าปั้นบ้างนั่นเองเนาะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดส่วนตัวนะ ถ้าใครมีนอกเหนือจากนี้ตัวละครที่เหลือที่ยังไม่พูดถึงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าตัวไหนตัวอื่นๆตัวไหนที่ยังไม่ได้พูดถึงแล้วก็น่าเล่นอีกบ้างคอมเมนต์บอกกันได้ เรามาเริ่มที่ตัวละครหรือตัวฮีโร่ เอส เอส อาร์ Plus กันเลยนะคะก็ตอนนี้เนี่ยก็จะมีอยู่สี่ตัวนะก็จะเป็นตัวที่ damage แรงๆนะคะ damage หนักๆแล้วก็ควรมีติดในทีมไว้นะคะก็คือตัวนี้เลยทัตสึมากินะคะทุกคนตัวนี้ต้องมีนะต้องมีในทีมเลยติดในทีมไว้จะเป็นตัวที่แบบ damage แรงมากๆนะทุกคนนะแล้วก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ damage attack เนาะถ้าใครจะเน้นพวกของอาวุธต่างๆ แนะนำเป็น damage เป็น attack เลยนะคะหรือ damage เป็น skill ของมันก็ได้นะก็จะได้เพิ่ม damage แรงขึ้นนั่นเองนะแล้ว skill ต่างๆของมันเนี่ยถ้ามันโจมตีฝั่งตรงข้ามตายนะคะทุกคนก็จะได้โจมตีต่อเนื่องอีกนั่นเองเนาะก็จะได้โจมตีต่อเนื่องไปเรื่อยถ้าฝั่งตรงข้ามตายนะแต่ถ้าไม่ตายเนี่ยตัวอื่นก็จะได้แบบตีแทนนั่นเองเนาะแต่ถ้ารอบไหนถ้าทัตสึมากิตีปุ๊บเนี่ยแล้วตัวละครฝั่งตรงข้ามตายเนี่ยมันก็จะได้โจมตีต่อเนื่องนะคะสำหรับตัวทัตสึมากินั่นเองเป็น damage ที่แรงแล้วก็ควรมีติด ไอ ดี ไว้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าใครในตู้สุ่มแล้วไม่มีโอกาสนะคะหรือว่าไม่มีดวงในการสุ่มได้ตัวทัตสึมากิเลยเนี่ยตรงตู้สุ่มตรงนี้จริงๆมันต้องพึ่งดวงนะทุกคนระดับ เอส เอส อาร์ Plus เนี่ยบางคนแบบมีตั๋วเป็น สองสามร้อย เนี่ยกดก็ไม่ได้ เอส เอส อาร์ Plus เลยสักตัวนะคะแต่ถ้าใครดวงดีก็จะได้ทัตสึมากิไปเป็นตัวที่น่าปั้นที่สุดแล้วก็ damage แรงมากๆเลยนะก็ควรที่จะปั้นนะสำหรับทัตสึมากินั่นเองเนาะสำหรับตัวที่สองที่อยากจะแนะนำก็คือตัวโบลอสนะคะทุกคนก็ตัวโบลอสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสายแท้งความถึกนะคะถึกมากๆเลยทีเดียวนะก็ควรมีอยู่ในทีมเหมือนกันนะคะสำหรับตัวโบลอสนั่นเองนะถ้าใครในตู้สุ่มไม่มีนะคะไม่ได้กดสุ่มไม่ได้ก็เหมือนกันเหมือนกับทัตสึมากิเลยมันก็จะมีแพ็คในการเติมมาให้แต่ช่วงนี้ยังไม่เข้านั่นเองเนาะก็จะเป็นตัวที่เน้นความถึกนะคะต้องดู status ตรงนี้เห็นไหมตัว defense ตรงนี้ สอง องร้อยสามสิบ เลยนะ damage พอมีไหมก็มีนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ นั่นเองก็จะเป็น damage attack นั่นเองเนาะถ้าอาวุธต่างๆเน้นเน้นการป้องกันนะคะหรือเลือดอ่าการเร่งเลือดการฮิวเลือดมากกว่านะสำหรับอาวุธตัวนี้แนะนำเลยนะคะถ้าใครได้โบลอสมาใส่อาวุธก็คือเน้นป้องกันกับเลือดนั่นเองนะคะไม่ต้องเน้น damage นะเพราะว่าตัวนี้ก็จะเน้นเป็นตัวยืนแถวหน้านะคะแล้วก็เน้นเรื่องของ ulti นะคะก็จะแบบเพิ่มโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนั่นเองนะคะก็เกราะหนาด้วยนะเกราะโล่ป้องกันเนี่ยหนามากๆนะสำหรับตัวโบลอสเป็นตัวแท้งที่ดีอีกตัวหนึ่งนะคะแล้วก็ตัวถึกนะคะที่ควรมีติด ไอ ดี ไว้นั่นเองนะสำหรับโบลอสนั่นเองนะเรามาดูตัวที่สามกันบ้างนะคะตัวที่สามก็คือตัวนี้เลยนะคะกระบองเหล็กนะคะหรือ Metal Bat นะก็จะเป็นตัวที่ damage แล้วก็แท้งพอๆกันนะก็ damage ตรงนี้นะคะจะเป็นสาย attack เนาะหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะคะแล้วก็ defense เนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบสามอ่าความถึกก็จะสู้ไม่ได้กับเจ้าตัวแบบโบลอสนะคะโบลอสไปสองร้อยสามสิบเลยนะอ่าแต่ตัวนี้ก็จะเป็นกึ่ง tank กึ่ง damage นะคะทุกคนก็ damage ก็พอได้นะคะแล้วก็แท้งก็ถึกเหมือนกันนะแต่ก็ถ้าเป็นตัวแท้งเนี่ยก็ตัว เอส เอส อาร์ Plus ก็จะเป็นโบลอสซะมากกว่านะโบลอสก็จะถึกที่สุดนะแล้วก็โล่ป้องกันด้วยสำหรับตัวนี้กึ่งกึ่งนั่นเองกึ่ง tank กึ่ง damage นะก็เป็นตัวที่น่าเล่นน่าปั้นเหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นั่นเองนะถ้าใครไม่ได้ตู้สุ่มก็อาจจะมีนะมันก็จะอาจจะมีแบบหลังๆช่วงหลังๆก็อาจจะมีแบบพวกแพ็กการเติมอะไรต่างๆนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ก็จะ skill ต่างๆก็จะมีเพิ่มอัตราการบล็อกนะคะแล้วก็เพิ่มดูดซับล้าง buff อะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีแบบเพิ่มพลังป้องกันนะคะให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว damage กึ่งแทงแล้วก็เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นอีกตัวหนึ่งนะคะสำหรับตัวที่สามตัวนี้นั่นเอง Metal Bat หรือกระบองเหล็กนั่นเองนะสำหรับตัวที่สี่ตัวสุดท้ายสำหรับ เอส เอส อาร์ Plus ในตู้สุ่มข้างล่างตรงนี้นะคะก็คือตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่แบบสายฮิวนะคะเน้นฮิวเน้นเลือดเยอะๆแล้วก็เน้นป้องกันเยอะๆนั่นเองเนาะสำหรับตัวนี้ก็คือดาร์กไซนะคะตัวนี้เลยก็จะมีแพ็กการเติมนะคะทุกคนแพ็กการเติมแล้วก็แพ็ก วี ไอ พี ต่างๆนะที่แบบจะได้มาเนาะหรือถ้าใครแบบมีดวงที่สุ่มในตู้สุ่มตรงนี้แล้วก็ได้มาเนี่ยก็แนะนำว่าให้ปั้นเลยนะคะเป็นตัวที่ฮิวอีกตัวหนึ่งที่ดีที่สุดนะสำหรับระดับ เอส เอส อาร์ Plus นั่นเองนะคะควรมีติด ไอ ดี ไว้สำหรับถ้าใครในทีมเนี่ยยังแบบเฮ้ย damage ไม่แรงพอแทงก็ไม่ค่อยถึกพอนะต้องพึ่งตัวฮิวเนาะตัวฮิวในการฮิวเลือดนะคะเวลาแบบลงผ่านด่านต่างๆไม่ผ่านเนี่ยลองปั้นตัวนี้ไปใส่ในทีมนะมันก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวสำหรับตัวฮิวดาร์กไซตัวนี้นั่นเองนะก็ประมาณนี้สำหรับสี่ตัวระดับ เอส เอส อาร์ Plus ที่เราอยากจะแนะนำนะคะก็ตัวฮิวก็จะเป็นดาร์กไซตัวนี้นะตัวที่ damage ก็จะเป็นทัตสึมากิตัวนี้นั่นเอง damage แรงๆนะคะตัวแท้งหนาๆก็โบลอสนะตัวกึ่งแท้งกึ่ง damage ก็จะเป็นกระบองเหล็กตัวนี้สี่ตัวนี้ด้วยกันนะคะที่เราอยากจะแนะนำเนาะหรือใครมีนอกเหนือจากนี้ที่ในตู้สุ่มนะคะก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้นะคะสำหรับตัว เอส เอส อาร์ Plus นั่นเองเรามาดูที่ตัวระดับ เอส เอส อาร์ กันบ้างนะฮะ เอส เอส อาร์ ที่เราอยากจะแนะนำตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้เป็น damage เผาไหม้นะก็เป็นบูไฟ นะคะตัวนี้ก็น่าเล่นนะคะน่าเล่นอีกตัวหนึ่งถ้าในทีมยังไม่มีแบบ เอส เอส อาร์ พัทครบนะคะก็เอา เอส เอส อาร์ ตัวนี้ไปปั้นได้นะคะเป็นตัวที่เผาไหม้ damage แรงกันสำหรับตัวเผาไหม้เนาะถ้าจะให้ดีก็ในทีมควรเล่นตัวไฟสักสองตัวนะคะก็จะได้เพิ่มการเผาไหม้ได้แรงขึ้นสำหรับเล่นคู่กับบูไฟนั่นเองนะในทีมมี เอส เอส อาร์ ครบก็ยังไม่ต้องปั้นก็ได้ปั้น เอส อาร์ พัทไปเลยนะทุกคนก็ เอส อาร์ พัทเป็นตัวที่แบบปั้นได้ยาวๆเลยนะทุกคนแต่ เอส อาร์ เนี่ยต้องพึ่งแบบดาวเยอะๆนะดาวเยอะๆก็จะยิ่งแรงนะสำหรับตัวบูไฟนั่นเองนะสำหรับตัว damage อีกตัวหนึ่งที่แรงแล้วก็เป็นตัวที่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะก็คือตัวนี้เลยนะนี่ก็จะเทียบได้กับบาชาโมนะทุกคนก็ตัวนี้ก็จะเป็น damage ไฟนะคะไฟต่อสู้นั่นเองเนาะก็จะเป็น damage skill แบบเดียวนะคะที่แรงมากๆ ulti ก็แรงมากๆเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ก็เหมาะที่จะเล่นสำหรับมือใหม่ damage ผู้เล่นใหม่นั่นเองนะคะตัว damage ที่แรงใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับสองตัวนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ตัวที่ควบคุมสำหรับ เอส เอส อาร์ พัทที่อยากแนะนำก็คือโกลิบาสตัวนี้ก็ได้จากการแจกมาแล้วก็ในตู้ซูมนะคะเลือกแบบกล่องนะคะกล่องเศษต่างๆมันมีแจกมาเยอะนะคะอัพดาวง่ายด้วยตัวนี้นะแต่ status ค่าพลังต่างๆเนี่ยก็จะเท่ากันหมดเลยก็คือหนึ่งร้อยทั้งหมดนะคะตัวนี้มันไม่ได้เน้นแบบว่า damage หรือแทงนะคะแต่จะเป็นเน้นควบคุมควบคุมฝั่งตรงข้ามใบ skill นะคะทุกคนแล้วก็ติดสถานะอะไรต่างๆนั่นเองนะถ้าในทีมยังขาดตัวควบคุมแล้วมี เอส เอส อาร์ พัทไม่ครบเนี่ยก็ปั้นโกลิบาสก็ได้นะถ้ายังแบบขาดตัวควบคุมขาดตัวใบ skill นะคะก็ประมาณนี้สำหรับ เอส เอส อาร์ นะคะก็แนะนำสามตัวนี้เลยนะคะที่น่าเล่นน่าปั้นนั่นเองนะคะแต่ถ้าในทีมมี เอส เอส อาร์ พัทอยู่แล้วครบหกตัวก็ปั้นยาวๆได้เลยนะคะตัวนี้ก็สามตัวนี้ก็เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่แล้วกันเนาะถ้ามีก็ควรที่จะปั้นติด ไอ ดี ไว้นั่นเองนะคะวันนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำนะคะก็ เอส เอส อาร์ พัทย้ำอีกครั้งนะคะก็คือ Dark Side ตัว heal แล้วก็ทัตสึมากิ damage แรงๆนะคะตัวแท้งถึกๆโบรอสนะกึ่ง tank กึ่ง damage ก็คือกระบองเหล็กนะคะสำหรับตัวที่ เอส เอส อาร์ แล้วก็น่าปั้นผู้เล่นใหม่ก็จะเป็นบูไฟนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวที่สองโกลิบาสควบคุมตัวที่สาม damage เดี่ยวที่แรงๆก็ตัวนี้เลยนะคะสามตัวนี้นะคะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการแนะนำนะคะในตู้สุ่มตัวที่น่าปั้นตู้สุ่มข้างล่างนะย้ำว่าตู้สุ่มข้างล่างนั่นเองเนาะก็เอาไปปรับใช้ปรับเปลี่ยนในทีมได้เนาะอันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าใครมีนอกเหนือจากนี้ก็คอมเมนต์แนะนำกันตอนใต้ล่างคลิปเลยนะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ